เปิดบ้านของคุณอภิรักษ์ค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตาม อภิรักษ์อยู่แดนเดียว กับเงินที่สะพัดมาก มันนอนห้องเดียวกับผมเนี่ยแหละ สุขสบายอยู่กินอ้วนท้วมดี วันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับอภิรักษ์ผู้บริหาร Forex สาม ดี ค่ะ เรียกได้ว่าก่อนหน้าทางด้านของนายเวหาแสนชนชนะศึก หนึ่งในผู้ต้องหาคดีม หนึ่งหนึ่งสอง เผยชีวิตของอภิรักษ์ผู้บริหาร Forex สาม ดี ค่ะ ในทางด้านของสภาพจิตใจ ก่อนหน้าคือมันสวดมนต์จริงจัง มุมมองความคิดค่อนข้างบวกออกไปทางโลก แล้วก็อย่าให้มันคุยถึงเรื่องผู้หญิงนะ โหเห็นเงียบๆแบบนี้เนี่ยแต่โคตรหม้อเลย ก็ต้องบอกว่ากินหรูอยู่สบาย วันนี้ก็เลยจะพาทุกท่านนั้น มาเปิดเมนูซึ่งส่งตรงจากเรือนจำที่อภิรักษ์ผู้บริหาร สั่งกินจนอ้วนท้วมหายหล่อ โดยงานนี้เพจดังรวบรวม ผู้ที่โดนโกงจาก Forex สาม ดี โพสต์ว่าดึกแล้ว แอดมิน มายั่วความหิวจากลูกเพจ ด้วย list รายการขนมปังส่งตรงจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ ซี อี โอ อ้วนกลมหายหล่อเลยล่ะครับ เมนูที่ ซี อี โอ โปรดปรานคือ โอริโอเค้กรหัส หกศูนย์ศูนย์ ศูนย์เจ็ดเก้า ราคา เจ็ดสิบ บาท เรือนจำสมัยเนี้ยไม่น่ากังวลอะไร อย่างที่คิดเลย ถ้าคุณมีเงินสามารถอุดหนุนร้านค้าภายในราคามาตรฐานได้สบาย เป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ